กำลังจะเริ่มครับ
สิบ่ได้สองเด้งอยู่บ่ล่ะนางฟังเว้า
นั่นเห็นบ่บาดนี้ได้สองเด้งเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
สิบ่ม่วนกันอยู่บ่ เออ มันเป็นน้ำอีอ้วนนี่แล้ว มีระยะนี่แล้วเนาะบ่ได้รุ่นกันม่วนเนาะ บัดเลขออกมาค่อยพักกันห้องกักกี้กักกี้กูเห็นเนาะไปของฉันบัด
เอาแลนแลนแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อหั่นเห็นบ่แลนแล้ว
โอ้ยแลนไว้แลนว่าหลายบ่ทันได้จดเหยอยู่เป็นแล้วตัวเลข
บ่ได้รอนาน
รอยังดนเด้
แหงแลนเร็วแหงแม่นว่าซั่นปู่ว่า
มาแล้ว เห็นบ่ไปแล้วอาลาดอาลาดอาลาดแล้วปั่นเสาโทรเลขโอ้ย เอาคือไปยังชั้นบัดเอาง้อวับบัดนึงเอา เลขยังคือง้อแล้วหั่นเอาง้อกระซ้ำให้มันเป็นตัวง้อซะ มาอีกแล้ว คือหูว่าตัวใดทำไม
บ่ทันรู้ดิปู่
นะปูคือหูว่าปอป่ามาแล้ว เห็นบ่บอกประกาศข้ามปอป่า เรียนอีกแล้วโอ้ถึกแล้ว
เห็นมาแล้ว
มาพี่แล้วบ่
5 ปีแล้ว
เอา
โอ้ย
นะเอาปอป่าเนาะ
มันเฮ็ดใหญ่โพด
บ่แม่นเน็ตใส่เน็ตหยัง
เกี่ยวหรอก เอ็ด
เอาอ้วนอ้วนมึงได้ปอป่าไปหนึ่งตัวแล้วอ้วน
อยู่นี่บ่ได้ ปูให้ปอปลามาหนึ่งตัวแล้วเด้อ เอ๊ยอยู่นี่บ่ได้
ปอป่ายังคือได้ไว้แท้
เอามาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เดี๋ยวบัดนี้
เบิ่งซอยกันเด้อแม่นหยังหั่นน่ะ
ปู่ว่าปอปลาตากลมว่าซั่น
ปอปลาตาคม
เลข7บ่มีขีดครับ
โอ้ยมีแต่
เลขเจ็ดยังว่าจะเป็นยังสี่
ปลา
<laughs> เลข7บ่มีขีดไหมปู่
นะเลขเจ็ดยังบ่มีเจ็ดจังสี่ดอกประเทศไทยบ่มีเจ็ดดอกจังสี่
บ่มี 7เอา ประเทศไทยบ่มี7เด้อครับงวดนี้ปู่ว่า
เลขเจ็ดยังได้ที่มีจังสั่นเอาไปใส่ไว้แทนโลดหนึ่งโตให้เบิ่งแล้วนั่น
ปอปลา
นั่นนะปอปลา
ตัวนี้บ่งามบ่ออกอันเดียวกัน
เอาไปแทนไว้แล้วแม่นน่ะ
ก็งามปานนั้นล่ะปู่
งามอยู่ปู่ก็งามคือเก่า
บ่ ถึกใจ
ปูเราบ่มักเด้คันบ่ถูกใจเราก็บ่
ว่ามาเรามักตัวนั้น
เลาบ่เอาดิคันบ่ถูกใจ
เห็นบ่มื้อนั้นเราเฮ็ด83เที่ยพู้น อีอ้วนว่าศูนย์
ท่วงบ่ถูก
โอ้ย เน็ตไหม
มาอีกแล้วอ้วน ตัวมึงว่ามักอ้วน เอามันหยังคือแลนหยังซั่นบ่ไปบ่มาบ่เอา
ง่ายหมอง ง่ายหา
แลนมันเป็นตัวอยู่
มีแต่หมุน
แล่น
มันบ่มี
อย่าต้องเด้อบัดนี้
ไปหยังบาดนี่ปู่เอาแล่นแล่นแล่นถ้า
เน็ต
เอา
เบิ่งนำกันพี่น้องแล่นแล้ว
เอาสัญญาณดีแล้วบาดนี้เบิ่ง
แลนไปแล้ว เอาหมุนมามีแวกหมุนคือบักคังนี่แหละจ้ะ เขาเอิ้นมาหยังละบัด
เอิ้นว่าหยังน้อบาดนี้
เอาหมุนหมุนหมุน
หมุนอยู่มันก็เต็มคันแล้วบ่เป็นตัวใดอยู่ ไม่ต้องท้อโซ่ดอกสู วางมือบ่ได้ แม่นบ่งามบ่
เอามันก็หมุนรอบจังซั่นล่ะปู่
งามอยู่ปู
หมุนรอบตัวเองแล้ว
เขามาเนี่ยมาขอพ่อพ่อให้เพราะว่านัดมื้อนั้นมื้อนี้ได้ค่อยเอาพ่อบอก
อืม
หลังวันศีลก็โทรมาเอาพ่อบอก เอ้าคันบ่เข้าใจ
อืม
81 18
งามบ่อ้วน
ยังคือเก่าอยู่บ่ตัวบ่
ยังคือเก่าอยู่ปู
บ่ไปบ่มาเนาะ
บ่ไปบ่มา
อย่าบอกเด้อว่าตรงของหมู่อีกเลข3ตัวนะ
8118เด้อครับพี่น้องเห็นแล้วออกมาแล้วสองตัว
สองตัว
มีแต่หมุนหมุน
หมุนบ่
อีคิวตัวเปล่า
มันคือหมุน มึงเอาเนี่ยมาหมุนไว้บ่นาง
อีกแล้ว
สัญญาณบ่ดี
เยเอ็ดบ่
โอ้นี่แหงแลนเร็วคักบัด เล็ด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 
ไม่ดึงขึ้นบ่ทันตัวนี้ แล่นเร็วโพด
งูเราเรียกว่าตัวใดนี่
นาน
แสดงว่าที่ตรงกับคุณลำไยเอาไปท้ายถ้ำแล้วบ่ เดี๋ยวอีก2ตัว
ยังอีกสองตัวครับ ปอกับเลขหนึ่งมันอยู่แสดงว่าบ่ล่างกับบนเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดคิดเอา แปลเอา
มาปอปลาตากลมบ่ซั่นออกมากลุ่มกลุ่มหนึ่งไทยอีหลี
เอา งามแท้ แล้ว
บุ้ยคืองามแท้บาดนี้
ตัวที่สอง
เอา
อยู่คิงนิ่งบาดนี้เซาแล่นโลดเนาะ
มันสุดแล้วมันก็เศร้าเรียนตัวนั้น
ปูเสริมให้เด้อหั่น
เสริมให้การหักซื้อย่ำยก
จ้ะ
เอามันมางามก็เพิ่มให้มันงามให้ เห็นบ่
อยู่คิงนิ่ง
ห้า
ออกไปอยู่หันแล้วก่อน
ตัวนั้น
เป็นหาแต่ว่ามันอยู่ประเทศลาวเอิ้นสอง
<laughs>
<laughs> ปูหัว
มันคือหากับสอง
เป็นหาละ
เอาแล่นมึงดู วางหันอยู่กิ่งนิ่งพอแล้ว
เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง มันแล่นไปเองเด้อพี่น้องแล่นลิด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 ไปเองเด้อปูบ่ได้ไป ตบแต่งมันเด้อแต่งแต่ตอนเฮ็ดแล้วครับ
แล่นเร็วเนาะ
ตัวใหญ่แถบานนี่ เลข7
อยู่หรอ อยู่อีกแล้วเจ็ดอยู่สั่งมั่ง
ตัวบักใหญ่
นานบาดนี้พี่น้องบาดนี้เตรียม ไปซื้อรถ
แปลกเนาะ
อยู่สั่งมั่งเห็นบ่พี่น้องบาด
อยู่สั่งมั่ง
มันเป็นตัวเลขแล้วปูก็สิซ้ำให้มันแข็งเวลายกมันจังบ่หัก นะ นี่ปูกำลังสับจับให้
ปูจัดระดับให้แล้ว
บุ้ยสามจะมันงามเนาะ357
7
357เอาให้มนทการจับขึ้นไม้ด้วยหัน จับปีนให้ดู
อย่าหักเด้อ
บ่หักปูซ้ำไว้ละนาน
นั
นั่น่
นนี่
งามปานยังมัน
อ้ามป่านแตงไว้บานพี่น้องเอ้ย
คันตัวนั้นบ่ถือใจเอาแต่งให้จักหน่อย
ปูตัดแตงให้จังหน่อยสั่น
ปอปลากับเลขหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
มันงามคักแล้วแม่ปู
เป็นย่านทุวานบ่งามถือใจสู
ปูย่านว่าถือใจ
อ่ะเปลี่ยนให้เด้อ
พุ่นน่ะ
มันค่อยชัดเจน
โอ้327
สองให้ใช้เด้อ
โอ้หา <laughs> ไว้ยังเป็นหาคือเก่าบ่ปู
บ่ 881บ่
วานประเทศลาว
81 เด้อ
นี่81ดินี่ คือไปเขียน813บ่
โอ้ย
หูลื่นคู่ไปอีกแล้ว
เขียนไว้ในบ้านนี่ปูขาวผมยาว
เดี๋ยวให้ปูเขียนให้
ปู
โอ้
พุ่นน่ะ
สิเขียนให้
ให้ปูเขียนหาปากกาไว้พุ่นเดี๋ยวปูเราสิเขียนให้ดอก
มา อีหยังก็ว่าไม่ได้อ้วน
มึงไม่ไปเขียน มันไปเขียนไว้แม่ปู
อีหยัง อ้าวเลขอีหยังแม่งสิ
มือพาไป
เด็กมือผ้าไปปู
เอา
พอมันเห็น81เราเลขสามารถตอนนั้นเนี่ย
แล้ว เพิ่นว่าเหมือนอัน13ตัวเพิ่นบ่ประกอบมึงก็สิบ้าเลยตัวเว้ย โอ้ยกูเมื่อยดิ
นี่เราหัวล้านเลื่อนคู่เลื่อนปู
เดี๋ยวกูเกาหัวล้านกูแล้วล่ะ
จังว่ามันถือเลขล่ะปู
<laughs>
ของปู่มันบ่ตีคือพวกสูเด้เบิ่งเด้อกูเฮ็ดบ่คือสูเด้ที่กูมักจังซี่นี่
โอ้นั่นเลขปูมักสั้น
7
375
375ตัวเดียวกันปู่
มันงาม
<laughs> แต่ว่าปู่ว่างามเด้อเอาฟังเอา
งามบ่ล่ะถือว่า
งามจ้ะ
เขียนเอาเด้อพี่น้องเขียนเอาโลดครับ375กับ81ครับ1881นั่นแหละ
ว่าบ่
กลับเอากลับนำ
สิเป็น37 35ก็ได้พี่น้องไปตัดเอาครับ
แต่จังซี่มันก็งามอยู่เด้ล่ะคันสู้เข้าใจคันแปลเป็น
นั่นปูว่าแล้ว
นั่น
53มันแห้งงามมาสั่นปูว่าเอา
นั่นละโตมัก
นั่น
นั่น
อุ้ยถึกใจเราปูบาดเนี่ย
นี่อันนี้ละปูพ่อบ่ต้องเปลี่ยนแล้วบัดนี้
โป๊ะเลย
เอ้ามึงอยากกูจับไปเด้กูสั่งมึงเบิ่งหน้ากู
<laughs> เอาพี่น้องเอาตัวที่มันบ่อั้นนี่แหละครับ
ไอ้ต้นยังปูบัน
เขียนหาใส่นี่
มันถือเราเด้นี่
โอ้
นั่นปูว่ามันถึกแล้วว่าสันบาทนี่
ถูกแล้วซั่น
เดี๋ยวปู่มันสิเขียนให้อยู่ถ้าเบิ่งมันสิจัง
เอ้า
ปูที่
ค่อยนี่
เขียนเอานำแม่
เขียนให้อยู่
อย่าฟ้าวเขียนใจเย็นๆ
มันเขียนเอามันเก่งเนาะ
มันเก่งอ่ะจังปู่
อ้าว
บ่สิลอกแหมปูลอก
ให้มันเขียนเอามันเก่ง
มันเขียน
พี่น้อง
ส่งมาเพียแว่ซุ่มขายก็ได้
อันเด้อ
อั้นเพิ่นว่า
เขียนลูกเขียนผิดแหมปูเลย
แสดงว่ามันก็
บ่อยากลบ
คันมันไปออกของกูก่อนล่ะ
เลยบ่อยากลบชื่อ
เพื่อมันนี่เนาะ อย่าว่ามาหกตัวดิติ
เอาวันนี้แล้วมันมา6 ตัวได้เด้อ
เอาเลี้ยงไว้ให้เบิ่งแล้วแต่ไผจะเข้าใจแล้วหั่น
เอานั่นปูเลี้ยงไว้ให้เราเด้อแล้วแต่สิเข้าใจว่าซั่น
ลองเบิ่งเอาพิจารณากันเอาอัน
เอาหามันเป็น
งวดวังหนึ่งเลขอัน84ก็ไปออกเลขท้าย3ตัวนี่ล่ะ
เลข84มันแม่นเป็นเลขออก
ออกเลขท้าย3เลข3ตัวทั้งหลังอันนี้
ค่ะ
มันออก284นี่
เลขท้ายสามตัว
อืม
เลขท้าย3ตัว แม่มึงถืออีเลียกูว่าที่มันคู่กันกับบักกัน43นั้นไปออกลอตเตอรี่บ่ได้จักบาท เพราะว่ายังบ่ได้ ลอตเตอรี่ทามัน7-8 อาทิตย์แล้วบ่เห็นหน้าจักคน
เลขฝันเลขนิมิตเนาะผู้เฒ่าจูงแขนเด็กน้อยเนาะปูเนาะ
มึงก็อย่าเข้าใจผิดเด้อล่ะนวลมึงเข้าใจบ่อย่าให้มันคือ83ตัว
เข้าใจ 83ตัว
ปู่ก็บอกเราได้ล่ะแล้ว
เม็ดเดียว91ผู้เฒ่าจูงแขนเด็กน้อย
การบ่แม่น81กับ91ทนตัวเลขอยู่เท่านี้แหละ
นี่เท่านี้เนาะปูเนาะ
เลขมันมาจังซี่เด้ ถ้าออกตัวนี้มึงสิบ่ได้ห้องอีกบ่หัว
โอ้ยได้มาแล้วปู่
บ่มึงสิบ่ห้องห้อยอีกบ่
บ่ห้อยปู่มีแต่เย่
เย่บ่กูเห็นว่ามันออกของพ่อนี่มึงจะได้เย่อยู่วะล่ะ
โอ้ย 81 91ได้ไว้หมดแล้วปู่
มึงได้ไว้ไปยังแจกเลขโพผีบ้าผีบองบ่เห็นบ่4กับ3
ตัวนี้ละตัวโอ้ย
53มึงก็โอ้ยเรียกกูเห็นเนี่ย
ปูเรารู้หมดวะเนาะ อีหลีค่ะปู5343บ่ท่านมีในนั่นเลยค่ะ
75ก็ยังบ่มีแหมมึงก็สิบ่โอ้ยอยู่บ่
แม่นค่ะปู
นั่นแม่นอีหลีปานเพิ่นรู้ว่า
ปูนี่เว้าตรงๆสุดนี่บ่ท่านได้จักอันนี่
หามันไปอยู่ที่พ่อเว้านี่เด้
แม่นอยู่ค่ะปูก็สิโอ้ยอีกคือเก่า
อ้าวมึงถ้าเบิ่งอยู่ในนี่พ่อกะบามัน ได้สองเด้งอยู่นี่ล่ะ
ปูว่าได้สองเด้งตัวนี้นี่ค่ะ
นั่นปู่ว่าสองเด้ง
ฮานอยนะคะ ไปได้เลยสองค่ะปูว่าสองเด้งเนี่ยไปห้าน้อยได้เลย ผู้ใดที่ว่าขอห้าน้อยก่อนนะคะ
มักห้าน้อยไปห้าน้อยได้เลยครับ ตอนนี้ อยู่ในนี่แหละ
ส่วนมากมาหาปูนี่ได้สองเด้ง
อย่างแล้วมันก็สิบ่สองเด้งอยู่บ่
คันปู่ว่าสองเด้งห้าน้อยแน่นอนก่อน
ได้ตลอดแหล้วเนาะมาย่ำใดได้ย่ำนั่นไหมสองเด้งไหม
อ้าว ก็สิสองเด้งนี่คันกูว่าสองคันกูบ่ว่าที่มันสิบ่ถือ มันก็สิได้เด้งเดียว
แม่นครับ
แสดงว่ามันสิได้สองเด้ง
อันนี้ลายมือปูขาวเด้อครับนี่
เอาไปหยอดไปหากันเบิ่ง
375 753 8143วงกลมที่91ครับ ตัวเน้นตัวหนัก
แสดงว่าที่ถือใจผู้ลังคนอยู่แล้ว
แต่ว่าทั้งช่องมันถือใจผู้ <laughs> มาน้ำกันมากบ่คือกันนะครับปู
มักไผมักมันเนาะ เขาจันเขาเชื่อว่าบ่คันมักคือกันเบิดก็ได้ผัวผู้เดียวกันเบิดประเทศทนตัว นอนวล เอามันมาเป่ามาไว้อ้าวจัดเบิ่งให้มันเป็นจัดเป็นส่วนที่บ่เข้าใจอ้าว
จ้ะ
อ้าว
จ้ะ
เอาออกเทียนเขาที่ว่าเอาเทียนใส่น้ำ เขาจะไปนับเทียนอีกมีปัญหาอีก อ้าว อันนี้เอาออกนั่ง
ความสิว่าเลขหนึ่งนี่บัดนี้ปู
ที่ว่าคือมันนั่นล่ะ
นั่นเป็นปริศนาหมดเด้อนี่ได้หมด
เอากันสมมติจะเป็นพิจารณากูเฮ็ดไว้บ่เลี้ยงนี่มัน
นั่น
เป็นเลขศูนย์
ศูนย์ยังไงมีสามอันเมีย
นั่น
เป็นวง
วงยังไหนบ่กลม
ไม่หมดยังกับปูแล้วนี่บัดนี้
53ครับ แต่ว่าอย่าไปนับขันใหญ่เด้อนั่นขันน้ำมนต์ปู
53นะคะชัดเจนเนาะค่ะอันนี้ก็
53 ชัดเจนแล้วเนาะ ชัดแล้วปู่ว่าคันบ่ถืองวดนี้อย่าซื้อเลขอีกจักเที่ยว่าซั่นแล้วว่า
บ่ถือตัวมันบ่ซื้อ
<laughs> เอาบาดนี้
แต่เพราะว่ากูก็บ่ซื้อจักเทื่อเนาะ แต่ว่าปู่ซื้อเด็ก
ปู่บ่ซื้อมีแต่ให้พี่น้อง
ก็แล้วจะพากันไปเบิ่งไปหา
ลูกศิษย์
บ่ได้ชวนคนเล่นดอกปู่น่ะขอกะให้ เอาไปหาได้แล้วก็ไปกินไปทานกันตัว สร้างกองบุญตัวเองเถื่อหนาไก่ถึกหลายก็เก่าสุดตัว
จ้า
มันก็ดีปานนั้นนี่เนาะสอนอพอว่าเนาะ
ครับครับแม่นปู่ เพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ด
ตอน
นั่นนำแล้ว
ถึกแล้วก็ได้กินได้ทานตัวเองตัวมันก็ถึก
มาคอยไปเบิ่งกล้องข่อยนะ
งวดต่อไปก็สิได้ เพิ่มไปเรื่อยๆน้ำปู
เอ้ามันก็ธรรมดาแหล้วงวดนี้ได้มาซ้ำนี่งวดหน้ามาก็สิบ่เพิ่มอยู่บ่
อันนี้อัน เอาใส่พานให้ปู่เนาะ
น่ามาใส่ผ้านให้ปู่อันนี้แม่น้อยเราสิมาเบิ่งดอก
พุ่นเอาไว้พุ่นยังมาใกล้
เนาะปู่เนาะ
ใส่พุ่นใส่พุ่น
กู
วางใส่
นี่ละ
ใส่ขัน
พานซ้ำ
วางใส่นี่ละ
เทียนนั่น
นี่ละไว้นี่ละ
บัดนี้ว่ากูอยากได้เงินคนกูบอกของไผดู
ปู่เพิ่นบ่จับ
อันนี้ก็
ไว้ให้แม่น้อยเรา
ไปซื้อปลาทู
ไปซื้อ ปลาทูไว้ไถป่น
ปนยังไงปลาเลี้ยงหลายขึ้นยังนี่
ปลาเลี้ยงแห้งหลายเนาะปู่เนาะเว้าแล้วก็ได้
ไว้แม่น้อยไปซื้อเทียนขาวมาไว้ให้ปู่เนาะค่ะเพราะว่า
มายามใดก็
ทีมงานบ่ได้ ถือเทียนมากก็เอาเป็นปัจจัยไว้ให้แม่น้อยเพิ่นไปนั่นเนาะค่ะ
ก็บ่ได้ว่าไผก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนนั่นแหละ
ครับไว้ถ้านี่ละไว้ถ้าซื้อธูปซื้อ
ถามมามันอันแนวใส่พอมันบ่อึดดอก
มาเฮ็ด
ทำบุญคือปู่ว่าล่ะค่ะปู่
การทำบุญของเฮา มันเป็นธรรมดาว่าไหนก็อ้วน เลขหยังก็บางนึงนี่ของใจหยังว่ามา
บ่ของ
บ่ของดอกจ้ะ
ดึกใจมึงมีอยู่บ่ตัวนี้
ถูกมักคัก ตัวนี้
มักคักแล้วซั่นเอ้า
เอาไป
คันมันบ่ถูกมาคันเลขออกคันมาคันว่ามันบ่ถูก บอกมันเศร้าซื้อปู่
บ่ต้องเว้าน้ำมัน
ปริศนาหมู่ก็คือสิฮู้แล้วเนาะ
บ่ต้องเว้าน้ำมัน
สิเอาตัวนั้นมาบัดพี่น้องก็เห็นนั่นแหละปริศนานี่
เอาอย่าไปเว้าน้ำมันนะเขาบ่ซื้ออย่าไปโทษเขา มันเป็นธรรมชาติ ปูชินเดี๋ยวนี้ล่ะ นั่นว่างไว้มึงชัดๆที่จริงละเลขมันที่อยู่จังซี่ตัวจริงมันนั่น
นี่โอ้อันนี้ตัวจริง
โอ้นั่นตัวจริงมันอยู่ซั่น
มันอยู่แบบนี้นี่
อันนี้ตัวจริงว่าซั่นปู่ว่า
นั่น
นั่นคักชัดเจนละ
375
คือคำแปลของปูสับออกมาซื่อๆว่างหันนี่เลขตัวยืนของมันมันขึ้นยังไงเขาก็เอาตามนั้น
ตัวยืนมันอยู่แบบนี้เนาะปู่เนาะ
เอาสามขึ้นก้อนเนาะ
ครับ
แม่น
3แล้วก็5 7ที่ตอนปู่เฮ็ด
การที่เว้าขึ้นกันมันเอาตัวตรงๆของมันอีหลีมันกับตัวนี้นี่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 น
คืออันนี้ตามอันี่ที่เฮ็ด
นี่ของแท้ที่มันขึ้นตามตัวเลขนั่นมันที่อยู่จักจี้
แม่นสามขึ้นก่อนแล้วก็
อืม
3
สามแล้วก็มี
ห้า
5 7
ห้าห้าแล้วค่อยเจ็ดท้าย
ค่ะ แต่เฮาก็คือผู้เพิ่นนั่นเพิ่นฮู้อยู่ดอกปู่เพิ่นสิไปเฮ็ดเอา
เอาก็เฮ็ดเอาเองอันนั้น
เพิ่นสิไปแต่ง
นั่นเฮ็ดได้ไว้มันก็งามละเลขนั่นบ่งามยังไง
จั่งใดก็งามคือเก่า
คืออีกวันมักมันก็เอา3ไปไว้ทางหลัง
เอาแล้วจะเข้าแล้ว
จั่งใดก็กลับหกประตูคือเก่าล่ะปู่
จักกูบ่เคยถือเลขกูเลยหูบ่เป็น
จีดฟ้าด้วยกันหา3เนี่ย ปู่ว่าบัดนี้เจ้าเว้านำแล้วเด้อคันหา3บ่ได้
จังแล้ววงก็วงไว้ให้เบิ่งอยู่
ได้ซื้อแท้53เพราะว่าเลขมัก
มักมึง
จ้ะ
งวดบางเนี่ยมึงมักบ่
บ่มัก83
มึงบ่มัก83มันเลขเฮ็ดมาเนี่ยคุณลำไยเขาเจ้าเก่าเมื่อละลาเดียวกัน
เลขออกมาตัวเดียวกัน
เพิ่นได้ไว้แล้วเนาะปู่
เฮ็ดสองเทื่อก็ตรงกันสองเทื่ออยู่แหล้ว
ปูมา ปูเฮ็ดก็แล่นลิ้ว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 บ่ได้ท่าโดน
คือเฮาก็วางใส่ธรรมดาจับอย่างนี้มันก็แล่นเองคันมันสิเป็นโตนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คันมันบ่เป็นโตมันก็สิเป็นน้ำตาเทียนหยดปัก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 ปังปังไปเองอย่า
มันก็สิบ่จับกันเนาะครับผม
มันสิบ่เป็นโต ปู่ขาวผมยาวไม่มีอะไรจะให้นะลูก มีแต่คำว่าวันนะสุขะพลังปรารถนาอะไรก็สมหวังทุกอย่างอยากได้อะไรก็จงได้นะลูกขอให้เจริญพร
สาธุ
อย่าลืมเด้ออ้วน
จ้า
อันเลขออก43ไอ้นวลหัวขวนมึงเด้องานนี่
สรุปท้ายคลิปครับท่านผู้ชมครับตัวเลขแนวทางของปูขาวผมยาวครับอันนี้ก็ลายมือปูนะครับ เลขหยดเทียนของปูครับ375 753แล้วแต่เฮาสิกลับเอาเนาะครับพี่น้องก็คือสิเห็นแล้วครับ ส่วน8143ก็อยู่ในนั้นครับ81อยู่ในนั้นคือปอละครับปอแล้วก็1ครับ กับคือ81แต่ว่า43ปูเขียนให้แถมมาครับ ส่วน91 91เป็นเลขฝันของปูครับผู้เฒ่าจูงแขนเด็กน้อยครับปูวงกลมให้91เม็ดเดียวครับ เอาถ่ายคลิปแล้วก็ขอให้พี่ให้น้องเฮา โชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ